คนลืมน้องนำ อยากให้พี่น้องฮักแพงน้องเดี๋ยวเว้ากับอีพ่อจักหน่อยนะครับ
คันเว้าเลยมันอยากให้ <laughs> คือนะครับปกติก็ คุณพ่อเนาะครับก็มีลูกคนเดียวนะครับเป็นถ้าเป็นลักษณะนี้มันก็ยากนะครับการสิเฮาจะ ทำใจนะครับ แต่ก็บางส่วนบางสิ่งบางอย่างเฮาก็ยังมีหลานพอได้เป็นกำลังใจพอได้คิดต่อนะครับ
พอได้
ก็โดยเฉพาะ เปียโนเพราะว่าเฮาอยู่ใกล้กันนะครับ ก็เป็นบุญอยู่อย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จริงๆแล้วก็ สิ่งที่สูญเสียไปก็ ยังมีสิ่งที่มาทดแทน แต่ก็บ่อยากให้มันเป็นดอก เรื่องแบบนี้นะก็คือที่ว่ากันล่ะ ปกติพ่อจะเป็นคนเข้มแข็ง ทุกสิ่งทุกอย่างบ่เคยเสียน้ำตาแต่ทุกมื้อนี่ต้อง มีน้ำตาทุกมื้อนะครับเวลาเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกเฮ็ดไว้อะครับมันบอกบ่ถูกอะ อธิบายบ่ได้อะครับ ก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องฮัก พี่น้องเมตตาให้ความเอ็นดูนะครับสำหรับพวกเฮานะครับขอใช้คำว่าพวกเฮากันแล้วกันนะครับพวกเฮาทุกคนนะครับมีความทุกข์ทุกคนแต่ว่าก็ทุกข์คนละอย่างนะครับ อย่างคุณพ่อก็ทุกข์แบบสูญเสียลูกไปนะครับคือทางค่ายเพลงนะเพิ่นก็ สูญเสีย เป็นนักร้องนะครับที่ว่าเคยร่วมงานกันมากกว่าสิสร้างสมกว่าสิสร้างมาถึงจุดนี้ได้ก็ใช้เวลา
ใช้เวลาคัก
ทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทนะครับก็ คือทุกคนนั่นล่ะทั้งรวมถึง FC นำนะครับก็ มาเฮ็ดให้ฮักแล้วเป็นหยังคือไปปากันไวแท้นะครับเข้าใจครับ ก็สรุปก็คือทุกคนน่ะสูญเสียแต่ว่าสูญเสียคนละอย่างนะครับ ก็ ฝากครับฝากลูกฝากหลานต่อไปนะครับให้ ช่วยดูแลกันให้เมตตาลูกหลานคือกันกับเมตตานิวนะครับขอบคุณครับ
ครับ